โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ชูนวัตกรรมการตรวจระดับยีนเพื่อป้องกันโรคพร้อมเปิดศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันและสุขภาพครอบครัวตอกย้ำผู้นำด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าทางนวัตกรรมทางการแพทย์ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ โดยล่าสุดโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ ได้เปิดตัวศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันและสุขภาพครอบครัว เพื่อให้บริการอย่างครอบคลุมค่ะ โดยทีมแพทย์สหสาขาวิชาชีพตั้งแต่การให้คำปรึกษาค่ะ การตรวจยีนค่ะ รวมถึงการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการค่ะ ที่ได้มาตรฐานและการแปลผลค่ะ ซึ่งต้องใช้แพทย์ผู้ชำนาญการทางพันธุศาสตร์ และหากตรวจพบว่ามีความเสี่ยงค่ะ ก็จะส่งต่อให้ทีมแพทย์เฉพาะทาง โดยในปัจจุบันค่ะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ ได้ใช้เทคโนโลยี Next Generation Sequencing ค่ะ เครื่องตรวจการกลายพันธุ์ของยีนในห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองอีกด้วยค่ะสำหรับประโยชน์ในการตรวจวิเคราะห์พันธุกรรมในเชิงป้องกันค่ะ ศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันและสุขภาพครอบครัวทำให้ช่วยค้นพบความเสี่ยงในการเกิดโรคบางชนิดค่ะ ช่วยวินิจฉัยโรคที่เกิดจากทางพันธุกรรมค่ะ รวมถึงบ่งบอกแนวทางการรักษาที่เหมาะสมอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะ ภายในงานค่ะยังได้นักแสดงหนุ่มอย่างหนุ่มบี้ทัศภาคที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ภายในงานแถลงข่าวครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่ผ่านมานะคะ ทางบำรุงราษฎร์เองเนี่ยเราก็มีความมุ่งมั่นนะคะในการพัฒนาแล้วก็ยกระดับโรงพยาบาลของเรานะคะให้เป็น โรงพยาบาลที่ให้การรักษาในระดับ quaternary care หรือจตุตถภูมินะคะซึ่ง จุดเด่นของ quaternary care นะคะที่ advanced หรือว่าก้าวหน้าขึ้นไปกว่าระดับตติยภูมิก็คือทางโรงพยาบาลนะคะได้มีการนำนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีนะคะที่มีความทันสมัยนะคะเข้ามาประกอบในการวินิจฉัยและก็รักษาโรคนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะสอดคล้องกับ ในเรื่องของ disruptive technology ของวงการแพทย์นะคะว่าในยุคนี้เนี่ยพันธกิจหรือ vision อันหนึ่งของบำรุงราษฎร์ก็คือเราจะเป็นโรงพยาบาลที่ให้การบริบาลนะคะแบบองค์รวมนะคะด้วยการใช้นวัตกรรมนะคะในระดับโลกนะคะซึ่งคำว่า บูรณาการหรือนวัตกรรมหรือ holistic healthcare with innovation นะคะนั่นหมายถึงว่า เราจะเปลี่ยนจากคำว่ารักษา sick care คือการแค่เจ็บป่วย จะมาดูในเรื่องของ health care ก็หมายถึงการดูสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ ซึ่งศูนย์นี้เองเนี่ยก็จะเป็นทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็เป็นนโยบายอันหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะนำนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยมาช่วยวินิจฉัยนะคะ เพื่อค้นหายีนนะคะที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคนะคะ และอีกอันหนึ่งที่ทุกคนจะเข้าใจอย่างง่ายเลยก็คือยีนที่ทำให้เกิดการแพ้ยานะคะ หรือบางท่านเนี่ยทานยาเหมือนคนอื่นเลย แต่ทำไมแล้วทานแล้วรู้สึกว่าเหมือนการ การตอบสนองของยามากเกินกว่าปกติ หรือน้อยเกินกว่าโดสปกติทั่วไป ทุกอย่างก็เกิดมาจากยีนหรือพันธุกรรมของผู้ป่วยของแต่ละท่านนะคะ ซึ่งศูนย์นี้เองมีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการตอบสนองต่อวงการแพทย์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของวิสัยทัศน์ในการก้าวสู่เป็นผู้นำในโรงพยาบาลในระดับ Quaternary Care Hospital นะคะ
ต้องเรียกว่าศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันของเราก็คือจริงๆเรามุ่งเน้นที่จะให้คนที่ยังแข็งแรงนะครับเพื่อจะมาตรวจเพื่อที่จะ รู้ความเสี่ยงตัวเองแล้วก็นำไปสู่การไปดูแลสุขภาพแล้วก็มีผลให้เรียกว่าให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับในระยะยาวนะครับผมความเรียกว่าความจุดเด่นของเราก็คือการที่เรารวบรวมทีมแพทย์นะครับทั้งแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุกรรมนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่แพทย์กลุ่มเดียวแต่ว่าจะเป็นแพทย์ทุกๆสาขาวิชาชีพเลยนะครับมากกว่า 20 คนที่มารวมตัวกันนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ตรงนี้เป็น one stop service หมายความว่าเมื่อ ผลการตรวจออกมาเราต้องการให้รู้ว่าการแปลผลนั้นเป็นไปอย่างแม่นยำแล้วก็อยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญรวมถึงเมื่อผลตรวจออกมาสามารถที่จะส่งต่อเพื่อให้แพทย์สาขาอื่นเอาไปช่วยเพื่อจะดูแลสุขภาพคนไข้ได้อย่างตรงจุดนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์จริงๆจากการตรวจนั้นนะครับในแง่ของแลบก็จะเราอย่างที่คุณ CEO ของเรา พี่หลิงนะครับบอกไปก็คือว่าเราเองก็สามารถที่จะทำแลบแล้วแลบเราก็เป็นเรียกว่าได้ระดับมาตรฐานสากลเพราะฉะนั้นเราจะมั่นใจว่าผลการตรวจเราเนี่ยแม่นยำจริงๆไม่มีการคลาดเคลื่อนนะครับผมส่วนในแง่ของการบริการคือเราเข้าใจว่าอันนี้เป็นบริการใหม่เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามจะทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการราคาอย่างที่คุณหลิงบอกนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่เราเปิดช่องทางให้คนเข้าถึงได้หลายช่องทางมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์เราเข้ามาอ่านบทความดูวิดีโอแล้วสนใจสามารถติดต่อโดยตรงกับทีมพันธุศาสตร์ของเราได้นะครับหรือเดินเข้ามาหรือกระทั่งบางทุกวันนี้กระทั่งคนไข้สามารถที่จะปรึกษาตรวจแล้วก็ฟังผลการตรวจโดยไม่ต้องเข้ามาโรงพยาบาลเลยก็ได้ถ้าสำหรับคนที่สนใจสามารถใช้ระบบ telemedicine ได้ตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ
วิธีการตรวจก็ง่ายใช่ไหมคะ เราตรวจได้โดยการเจาะเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมาตรวจสุขภาพอยู่แล้ว ก็เลือดที่เจาะไปเนี่ยสามารถนำไปตรวจยีนได้เลยนะคะหรือถ้าไม่สะดวกมาโรงพยาบาลนะคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถเก็บน้ำลายจากกระพุ้งแก้มนะคะ สวอบกระพุ้งแก้มนิดเดียวนะคะ แล้วก็ส่งกลับมาโรงพยาบาล แล้วก็ใช้บริการ teleconsultation อย่างที่อาจารย์ดิศรพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ นอกจากนี้การตรวจมะเร็งนะคะค้นหายีนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งหรือโรคหัวใจตรวจเพียงครั้งเดียวใช่ไหมคะ ครั้งเดียวนะคะในตลอดชีวิตเนาะ
ใช่
สำหรับการตรวจเพื่อค้นหาการแพ้ยา ฐานข้อมูลถ้ามีการอัปเดตชนิดของยาเพิ่มมากขึ้น เราก็จะเก็บ น้ำลายหรือเจาะเลือดเพียงครั้งเดียวถูกไหมคะแล้วทางบำรุงราษฎร์ก็จะรายงานผลนะคะ
ครับที่เหลือก็
กรณีที่เรามีฐานข้อมูลเรื่องของการแพ้ยาเพิ่มมากขึ้นนะคะค่ะ